แต่ว่าพอปีนี้อะค่ะ เราเตรียมตั้งแต่วันเสาร์นะ เราค่อยๆขยับยกระดับยกสิ่งของขึ้นขึ้นหมดเลย จนมันยกไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่มีที่จะยกแล้ว มันก็ต้องปล่อย ปรากฏว่าปีนี้อะน้ำด้านบริเวณด้านนอกเนี่ย จะอยู่ประมาณเอวอะค่ะ ด้านนอกตรงนี้ค่ะ อยู่ประมาณเอว ในบ้านนี้ประมาณรักแร้อะ คือถ้าตัวพี่ก็คือจะประมาณเกือบคออะค่ะ น่ากลัวมากนี่ทีนี้มันก็ต้องมาเริ่มวางแผนว่าจะเริ่มต้นยังไงกับการจัดเก็บของ ทีนี้มันคงไม่มีใครมีสติมาถึงขนาดที่มานั่งคิดว่าอันไหนเก็บไว้อันไหนไม่เก็บไว้เนาะต้องใช้เวลามากค่ะก็ฝากถึงในส่วนของหน่วยราชการพอดีพี่เป็นข้าราชการก็อาจจะต้องขอความเห็นใจนิดนึงในส่วนประเด็นของการเอื้อให้กับช่วงเวลาในการที่เราได้เก็บกวาดบ้านตัวเองสักหน่อยหนึ่งบางทีในกฎของกำหนดของระเบียบมันอาจจะมีให้เวลาไม่ยาวมากแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยอาทิตย์เดียวน่าจะไม่พอสำหรับสำหรับสำหรับพื้นที่ที่มันมันโดนเป็นประสบภัยขนาดนี้ค่ะ